รหัส 15
ไปแม่กลองค่ะ โอเคได้ ค่ะ ไปถึงแค่มหาชัย สวัสดี สบายดีนะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยง แล้วเราก็อยู่ที่สถานี รถไฟวงเวียนใหญ่ ตามแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าเราจะไปที่ตลาดน้ำอัมพวา ซึ่งตอนแรกน่ะ ซิมคิดว่าเราไปขึ้นรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อก็น่าจะไปถึงแม่กลองหรือเปล่า แล้วสรุป นั่งรอตั้งนาน แล้วรถไฟ ไปไม่ถึง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ต้องมานั่งที่วงเวียนใหญ่นะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องไปลงที่สถานีรถไฟมหาชัย แล้วก็เราจะไปต่อด้วยรถตู้หรือว่ารถไฟก็ได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วอะ รถไฟที่วงเวียนใหญ่จะไปที่สถานีมหาชัยมันออกประมาณเที่ยง15 นาทีนะ ตอนนี้ก็เที่ยงเหลืออีกประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละ รถไฟก็จะออกแล้ว แล้วเราก็เลยมาหาข้าวกินก่อน ซึ่งซิมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะไปมาแล้วแหละตลาดน้ำอัมพวาเนี่ย แต่ว่าซิมน่ะยังไม่เคยไปนะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนไทย เราเป็นคนลาวอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนะคะ และนี่ก็เป็นการ เอ้ยไม่ใช่ และช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงหัดเดินทางให้มันเป็นมากขึ้น ก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นมากในการเดินทาง เรากำลังหาข้าวกินอยู่นะตอนนี้ ตรงนี้มีอะไรกิน ได้มาแล้ว เอ้ยรถไฟจะออกยังเนี่ย รีบมากเลยไปรีบขึ้นรถไฟ ซิมซื้อตั๋วแล้ว สวยมาก โอ้ยรถไฟเร็วสุดๆ ถึงสถานีมหาชัยแล้วตอนนี้เรากำลังหาท่าเรือนะ เมื่อกี้เจอคุณลุงด้วย คุณลุงบอกให้นั่งรถตู้ดีกว่า เพราะว่ารถตู้มันจะ มีเยอะกว่ารถไฟ แต่ว่าเราไม่เชื่อคุณลุง ยังไงเราก็จะนั่งรถไฟเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าคือคุณลุงน่ะ คุณลุงดูเป็นห่วงเรามากๆเลยนะ คุณลุงคงเห็นว่าเราเป็นเด็กแบบว่าดูไม่รู้เรื่องอะไร ลุงเลยบอกว่า ไปรถตู้เหอะ เพราะว่ารถไฟอ่ะนานๆมันจะมีที รถตู้มันมีเยอะกว่า แล้วก็ อย่าไปเชื่อใครมั่วๆนะลุงบอก ไปหาญาติหรือเปล่า <laughs> บอกหนูไปเดินตลาดค่ะ อ๋อลุง เออ ไหนละท่าเรือเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหาท่าเรือแป๊บนึงนะ เจอแล้วทุกคน ท่าเรือมหาชัยนะ เดินเข้าไปเลยอะมอไซค์ก็เดินเข้าไปได้ เราก็ซื้อตั๋วไปเลยนะ แดดนะแต่ว่ามันไม่ค่อยร้อน เอาแว่นออกก่อนแป๊บนึง ไปท่าเรือฉลอม
ค่าขนมจ้ะ3 บาท
ค่ะ 3 บาท ท่าฉลอมนี่มันไปขึ้นรถไฟได้ไหม
รถไฟไปแม่กลองเหรอ ใช่
ใช่
รถไฟออกไปแล้วหนูบ่ายโมงครึ่งอ่ะ
แล้วมันออกอีก
ต้องอีกทีนึง4 โมง4 โมงเย็น
โอ้ my god โอ้ จอยเลยอะรถไฟออกไปแล้วถึงข้ามไปฝั่งนู้นก็ยังคงไปรถไฟไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม เพราะว่ารถไฟออกไปแล้ว ทำไงเลยทีนี้ นั่งรอตรงนี้ เดี๋ยวก่อน
มาแล้ว4:40เหลือ
ก็คือสรุป ตอนนี้รถไฟที่จะไปแม่กลองน่ะมันออกไปแล้วพี่เขาบอกว่ารออีกทีก็5 โมงนู่นแหละ4:30กับ5 โมงเลย โหมันคงมืดไปอ่ะ เราก็เลยจะเดินไปที่รถตู้ เผื่อว่ามันมีรถตู้ไปรถตู้ก็ประมาณ50 บาท มันอาจจะออกเร็วกว่ารถไฟ ซึ่ง ถ้ามันออกช้าเหมือนกับรถไฟก็ นั่นแหละ เรายังจะไปอยู่อีกไหม <laughs> เพราะว่าถ้ามันออกช้าเนี่ย ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงออกอีกทีก็ บ่ายสองรถตู้อาจจะทัน เราไปรถตู้ดีกว่า ไปเดินก่อนนะ เธอ สิมแค่อยากบอกว่า เปลี่ยนไปนั่งรถตู้เราก็รู้สึกว่าขอบคุณคุณลุงคนนั้นมากเลยนะเขาดูเป็นห่วงมากเลยเขาก็มองเราเราก็บอกว่า เป็นผู้หญิงอย่าไปเลยรถไฟเพราะว่ามันนานกว่าจะออกคนมันเยอะมันไม่เยอะคนไม่เยอะ นั่งรอคนเดียวไม่ดี รถตู้ดีกว่า นี่ไงรถตู้ ตรงนี้หรือเปล่า ก่อนถึงไฟแดง มีรถตู้จอด ฮะ นั่นแหละ เพื่อเราแต่งตัวดูแบบน่าเป็นห่วงเหรอหรือยังไง เดี๋ยวก่อน นะทุกคนเดี๋ยวหารถตู้ก่อนท่านี้ตรงนี้หรือเปล่าวะ แป๊บ ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปถามดูก่อนนะ นี่ อนุสาวรีย์ชัยก็มีนะ ไปแม่กลอง
ด้านในเลยครับน่ะตามไปเลยนะคนนั้นเลย
คนนั้นเลย
เดินไปให้สุดเลยนะเขาไปแม่กลองนั่นน่ะไปหาข้างในเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตามไปเลยตามพี่คนนี้มาเลย มีความสุขจริงๆพร้อมกับความทุกข์ ผมอยู่ ฮะ <laughs> พี่คิดว่าคนพูด <laughs> แม่กลองปะเนี่ยแม่กลองปะเนี่ย นกพูดนะ ทุกคนรถออกบ่าย 2โอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นเลยนะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ นั่งตรงนี้เลยแล้วกัน40บ๊ายบายนั่งรถก่อนนะ เดี๋ยวถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกที บ๊ายบาย ถึงแล้วนะทุกคนแม่กลอง แล้วเราก็จะต้องนั่งรถ มอเตอร์ไซค์ต่อเพื่อที่จะไปตลาดอัมพวานะ เดี๋ยว ตอนนี้ บ่าย 2:30แล้ว โอเค เดี๋ยวนั่งรถก่อนนะ บ๊ายบาย ใกล้ถึงยังอ่ะ
แล้วเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อใกล้แล้วนะ แล้วในตลาดเราต้องนั่งเรือไหมหรือเดินได้
เดินได้ไม่ต้องนะเนี่ยถ้าขากลับเนี่ยวินมอไซค์อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ บอกเขาว่าไปสถานีรถไฟ
ไปสถานีรถไฟ หรือจะไปบขสก็ได้
อ๋อโอเค
มันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ บอกไปสถานีรถไฟก็ได้ถ้าอยากไปเดินดูอะ
ไม่หนูจะนั่งรถไฟไงถ้ามันอันนั้นอะถ้ามันมี
มัน จะทันเหรอ อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เออ นั่นสิ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวไปบขสก็ได้
อืม
ถึงแล้วล่ะเนี่ย
ถึงแล้วด้านขวาเนี่ยตรงเนี้ยเดิน
เดินได้
เดินได้เลยแล้วก็มีสะพานข้ามคลองที่ว่าเขามาถ่ายรูปกัน
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยเดินเข้าตลาดน้ำได้เลย
โอเค ทุกคนมันมี มันมีล่องเรือด้วย ล่องเรือชมวิว 50 นาที 40 บาท 50 บาท
กินหมูกินอะไรมันกิน
ไปดีไหม แต่งบเราตอนนี้หมดเยอะแล้ว ซึ่ง อย่าให้พูดถึง นี่แล้วเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะโอ้ยชุดเด็กน่ารักจัง อยากซื้อไปให้หลาน ข้างในก็ประมาณนี้นะ เอ้ยแต่ว่า เดินในช่วงนี้มันก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ร้อน ถึงมันจะมีแดดแต่มันก็มีลมอยู่ เราก็เดินได้ สะพานตรงนี้สวย ถ่ายรูปตรงนี้ดีไหม ดูดิ ข้าวก็อยากกินรูปก็อยากถ่าย มาเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปก่อน แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีคนเลยใช่ไหม และนี่ก็คือ ตลาดน้ำอัมพวา เรามาถึงเป้าหมายแล้ว แล้วก็แดดแต่ว่าไม่ร้อนโอเค เราจะไปข้ามไปฝั่งหนึ่งก่อนนะแล้วเราก็จะ ไปหาข้าวกินแล้ว รองเท้า โอเคเราจะกินอะไรดีอ่ะ สวยนะ นี่คือริมแม่น้ำ นี่เป็นสะพานลงไปได้ น่าจะลงไปขึ้นเรือนะ กินอะไรดีอ่ะ สุดยังอ่ะ ยังไม่สุด เราไปเดินสุดก่อน
เมื่อกี้เนี่ยมีสองคนอะมา
นี่ก็สะพาน อุ้ยนี่คืออะไรน่ากินจัง น่าจะขนมปัง ส้มตำดีไหม แซ่บๆเดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะ <laughs> อ๋อ เดินดูก่อนนะ นี่คือริมแม่น้ำนะ
แต่มันก็ให้มาแค่ สองอันเท่านี้ มันจะให้มาหมดอ่ะแค่อันเท่าไหร่
โดยรวมสรุปก็คือสวย มันสวยมากทุกคน โดยรวมอากาศก็คือดี แล้วก็ของกินเยอะ แล้วก็มีอะไรให้ดูเยอะมาก ชิมว่าชิมชอบ มันสวย ยัง <laughs> นั่งเรือ เดี๋ยวก่อน แบบมันว่ามันมีคนจีนเยอะนะทุกคน มันก็เลยแบบ โอ้ยตรงนี้สวย พอมันมีคนจีนเยอะมันก็จะเป็นแบบ พลุ่งพล่านนะเนาะ สวยมากตรงนี้ ตรงนี้สวยมาก นั่งเรือดีไหม 50 บาท ถ่ายเท่าไรก็ไม่หมด โอเค
ผัดไทยข้าวผัดลูกต้มตำ
กินข้าวก่อนนะ เอา แม่เอาอันนี้ หนึ่งเมนู
ได้ พี่ฝน
ก็ ดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆก่อน แม่เอา เอาผัดไทย
ผัดไทยกุ้งสดนะลูกนะ
ค่ะ
เนี่ยป้าแก้วผัดไทยกุ้งสดจานหนึ่งแล้วก็หอยเชลล์อร่อยมากลูก
หนูกินคนเดียวมันจะหมดไหม
เนี่ยลูก หอยว่ะ
เประวังกับข้าว เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างนะ ชอบ นี่คือแว่นที่เราซื้อมา <laughs> แต่ว่ารถตู้มันหมดถึง6 โมงทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเรา6 โมง ค่อยว่ากัน
พี่นั่งได้นะคะพี่กุ้งย่างปลาหมึกย่างผัดไทยข้าวผัดพี่ต้มตำมีทุกอย่างค่ะพี่อร่อยมากค่ะพี่
อร่อยมากเลยสุดยอด
อร่อยคนเดียวเลย
มาแล้ว ไก่ย่าง เรามองตั้งนานแล้ว ไก่ย่างมีไก่ย่างก็ผัดไทย อ้าว โอ้แว่น ผัดไทย หน้าตาดูเหนื่อยล้าไหม ค่ารถ มอไซค์50อีจดไว้ยังเนาะ แซ่บ อร่อย
방에 종류에 따라서
โอเคทุกคน
ไปจดเมนูกัน
เออไม่ใช่
เดี๋ยวนะลูกนะ
ไปเลย เอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
พี่เข้าไปเลยค่ะพี่
ไปแล้ว แบบนึง
พี่โตไว้นี่แหละ
โอ้ย โอเค กินอิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะหาที่ไปแล้ว
ไปไหนละ
โอเค เดี๋ยวเราพามาเดินโซนนี้นะเฉาก๊วยนมสด เอะโซนนี้จะเป็นโซน พวกของฝากนะทุกคน เนี่ยปลาหมึกนี่อร่อยนะถุงละ20เอง อุ้ย ส้มโอ เมื่อกี้เห็นเขาถ่ายรูปเราก็เลยถ่ายตาม อือหือ ขนมปั้นสิบ ข้างนอกนี่จะมีวัด ให้เราเข้าไปด้วยอ่ะ โอ้ย ฝั่งนู้นก็มีตลาดแล้วเราไปเดินฝั่งนู้นให้ดูอีกนะ ตอนนี้จะ5 โมงแล้ว เดี๋ยวเดินย่อย สัก นิดนึงเราก็จะกลับแล้วนะ เพราะว่ารถตู้มันหมด6 โมงเนอะ ฉะนั้นเราจะต้องกลับก่อน6 โมง เราไปไหนเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าจะไปเดินตลาดตรงนี้ แต่ว่า ดูไปดูมาแล้วเหมือนไม่เห็นตลาดเลย มันตลาดไหม ชุมชนอัมพวา โรงเจชำเป้า นี่ไงวัด ก็สวยอยู่นะ ชิมชอบมากเลยวัดที่ถ้ามันมีดอกลีลาวดีเนี่ย หรือว่าดอกจำปา มีไหมมันร่วงเราจะเก็บมาทัดหู นี่ไง ร่วง กินอิ่มแล้วเราก็อย่างนี้แหละ อุ้ยแต่มันค่อนข้างเหี่ยวไปแล้วนะ <laughs> สวัสดี สบายดีที่ช่องอาซิมอีกครั้งนะ ไม่รู้ว่า ได้พูดคำว่าสบายดีไปหรือยังนะ แค่อยากจะเล่าว่า วันนี้อ้าวร่วงแล้ว วันนี้มีความสุข ถึงแม้ว่าการเดินทางไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่เราก็มีความสุขนะ ก็บอกอีกครั้งว่าซิมนั้นเป็นคนลาวเด้อ แล้วช่วงนี้ซิมก็อยู่ ระหว่างการ หัดเดินทางไปนู่นไปนี่ ด้วยตัวคนเดียว แรกๆซิมก็ไปในกรุงเทพนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มออกเดินทางไกลออกไปอีกนิดหน่อยอีกหน่อยแล้ว นั่นแหละ ซึ่ง เดินทางแค่นี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วที่เราสามารถ ออกเดินทาง ไปไหนตอนไหนคนเดียวได้ นั่นแหละ จะพูดแค่นี้แหละ แต่สวยมากวัดตรงนี้ แต่เราต้องรีบกลับนะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวมันมืดมันไม่มีรถกลับมันอะไรพวกนี้มันก็จะ อันตรายอยู่นะ เราจะต้องนั่งรถตู้ไปที่มหาชัยแล้วก็นั่งรถไฟอีก โอ้ รถไฟมันหมด3 โมง เดี๋ยวก่อน มหาชัยจะไปวงเวียนใหญ่เราเนี่ยแย่เลยนะ ถ้าไม่มีรถไฟเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เราจะพาไปเดินอีกทีแล้วเราก็จะ กลับ โอเคเอาไอติมกะทิก่อนแม่เอาไอติม เอาที่30
ใส่ถั่วไหมคะ
ใส่ 2-3 เม็ดพอ
อืม ช้อนเดียวพอ
พอยื่นอะไรให้มันก็ชิมหมด
เป็นไอ้นี่นะ
มันเลี้ยว
มันเป็นของกิน
ก็เลี้ยวไหนนะ ไอชิมฟรี ชิม กินไอติมอยู่ตอนนี้ เดินวนแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว ไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง อุ้ยไอติมนี่อร่อยจัง สวย เฮ้ยอ่ะ ต่างชาติเยอะ
ถ้าการ์ตูนดังอยู่สมบูรณ์
กินก่อน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ที่ สถานีรถตู้ ซึ่ง จะกลับแล้วเพราะว่า มัน5 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไม่ทันรถ เพราะว่ารถตู้มันจะหมด6 โมงแต่ว่ารถไฟ จากสถานีแม่กลองไปมหาชัยนะสิไม่รู้จะหมดกี่โมง โอ้ยแต่ที่นี่ชอบมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะทุกคนดูดิ สวยจริงๆ โอ้ ทุกคน วิวนี้คือสวยมาก ฉันชอบวิวนี้สุดๆเลยอ่ะ บ๊ายบาย มีแต่พ่อหนุ่มทั้งนั้นนะคันเนี้ย เนี่ยเขาก็มี ถ่ายคลิปนี้กับเราสวยมากทุกคน ตอนนี้เราก็ ไปไม่ถึงแล้ว ยังไงก็ถ้าใครมาก็ มาสำรวจดูเอาเองนะ เพราะว่าดูจากรีวิวบางทีมันก็อาจจะไม่ถูกใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นทิมจะไม่ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะ ต้องมาดูเอง เราจะพอแค่นี้ เราจะขึ้นสะพานไปแล้ว อึด อึด ยา มันไม่ โอ้ สวยมาก กล้องค่ะ เราถ่ายรูปกัน
เอาเปล่าคุณนะ
สะพาน
เออสวยจริงว่ะ
คุณเอาไหม
สวยมาก
หายนะ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมสวยไหม สวย แต่พระอาทิตย์มันยังไม่ตกดีไง มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าพระอาทิตย์ตกมากกว่านี้มันก็อาจจะสวยกว่านี้นะ สวยมาก ถ่ายรูปก่อน สวยมากอะทุกคน ฝั่งนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะตก ว้าว สวยจริงๆ โอเค ตอนนี้เราก็เดิน มาได้เยอะแล้วนะ แล้วก็เวลาตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้ว เราก็จะลาคลิปไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟ เพราะฉะนั้นเราจะกลับแล้ว เราจะนั่งรถตู้กลับไปที่ มหาชัย แล้วก็จะนั่ง รถไฟ ไปที่วงเวียนใหญ่ต่อ ตัวนี้ไก่กินไม่หมด กลับแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงก็ไปแล้ว บ๊ายบาย See you ไปแล้ว